สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer นะครับวันนี้มา My Singing Monsters ต่อนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล32 นะ Your Wublin is ready to wake up นะครับ เดี๋ยวค่อยไปได้ไหม <laughs> ขอบคุณคุณทูมาริโอ123ด้วยนะครับที่มาจุดคบเพลิงให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ จั่ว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  โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าเกาะโคนี่เดี๋ยวผมดูสิ โอ้ค่อนข้างแวบแวบนะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าพอเขามีการอัปเดตมานี่ ตัว rare ตัว epic นี่มาเพียบเลยนะครับแล้วก็ตัวแบบตัวแปลกๆนี่ก็มากันเยอะนะครับเพื่อนๆ สามารถไป <laughs> เลือกช้อปปิ้งกันได้เลยนะ โอ้โห เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจรับน้องใหม่อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราผสม อะไรดี ผสมนี้แล้วกัน12 ชั่วโมงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่เกาะ Wublin แล้วกันนะเพื่อนๆเมื่อกี้เขาบอกให้เราไปนะเราก็อย่างดื้อดึงไม่ยอมไปนะครับไปรับน้องใหม่กันดีกว่านะครับ จัวอุ้ยต้องบอกว่าของนี้เต็มเตขนมเท่าไหร่โอ้โหเป็นหมื่นนะครับเหรียญนี้มานี่โอ้โห 30,000 70,000 60,000นะอะ ลักษณะของตัวฟอสซิลที่กำลังหลับไหลอยู่ ปลุกให้ตื่นนะบัดนาว บึบบึบบึบอุ้ย ทำไมหัวเขากลมๆกันนะSCREEMUนะครับ โอ้โหแต่เสียงต้องบอกว่าเสียงเกาะ Wublin นี่ดังลั่นเลยนะ เป็นตัวที่5นะครับเป็นน้องตัวที่5นะ ปากเขียวๆว่ะ โอ้ยผมต้อง เวลามาเกาะนี้ที่ไรนี่ผมต้อง หลุดตลอดนะผมว่าแล้วเชียว <laughs> อย่าต้องเบาเสียงน้องนี้ด้วยนะครับน้องโทริโกะนะโอ้โห เสียงเขาแบบวิ่งวิ่งวิ่งหน้าเวียนหัวนะครับ มาเกาะ Wublin ทีไรนี่ต้องหลุดตลอดเลยนะไม่รู้เป็นอะไรนะครับ นี่ ต้องจับนอนเปไปก่อนนะเพื่อนๆ เกาะนี้ดีไม่เราไม่ต้องป้อนขนมนะครับ ลักษณะตัวน้องนี่ก็เป็นแบบต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรมัดยอมใช่ไหม เป็นน้องมีขาคล้ายๆเป็ดนะครับ3ขานะ แล้วก็มีกิ่งไม้อยู่ข้างหลังนะครับ5กิ่งนะครับผูกด้วยผ้าด้วยนะ หัวกลมๆแล้วก็มีคล้ายๆเป็นเขาอยู่ใต้คอนะครับเป็นเขาที่คางนะ ร้องฮัลโหลฮัลโหล ฮัลลาฮัลลาฮัลลีนะครับ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลลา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 ฮัลลี <laughs> ผมดูก่อน ชื่อน้องคลีปนะครับราคาขายอยู่ที่ 450,000 นะ คอยาวๆอ่ะ SCREEMU นะครับ SCREEMU ซาชิมู UTriedGamer นะครับ My Singing Monster เพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ภารกิจรับน้องใหม่ที่เกาะ Wublin เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ต้องบอกว่า ป้อนไข่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ บางตัวนี้ต้องป้อนไข่ค่อนข้างเยอะครับตัวนี้ป้อนไม่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆแบบค่อยๆเก็บไข่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ป้อนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นน้องมัดยอมนะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับสวัสดีครับ
Wake up the Wublins, wake up the Wublins. Wake up the Wublins, wake up the Wublins. Wake up the Wublins, wake up the Wublins. Wake up the Wublins, wake up the Wublins.